ไงเชิญครับพี่หมอสราวุธเศรษฐกิจครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ทั้ง3ตัว สวัสดีพร้อมกันครับ สวัสดีครับ ข้าวเหนียวสวัสดีครับเจ้า
ข้าวเหนียวเมื่อยแล้ว
ครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ อันนี้ก็คือครอบครัว ควายแคระเผือกนะครับ ควายแคระอาจจะมีทั่วไปครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นควายแคระเผือก ในปัจจุบันนะครับ ในประเทศไทยเรามีควายแคระเผือกแค่ 31 ตัว นะครับ แล้วก็อยู่กับเราประมาณ 17 ตัวนะครับ ที่เหลือก็อยู่บริเวณรอบๆที่เราเห็นโชว์ไปก็ถ้าเป็นแคระเผือกทั้งหมดก็จะเป็น ต้นตระกูลก็คือจะเป็นข้าวเหนียวตัวนี้แหละครับส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นลูกของข้าวเหนียว ตัวนี้คือข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวนี้เป็นลูกของนาตาลีกับพาราดอน ตอนนี้อายุ 11 ปี 6 เดือนนะครับกำลังใกล้จะ 12 ปีแล้วนะครับ มีหลายๆคนถามนะครับว่า ต้นกำเนิดมายังไง ก็คือจริงๆแล้วแม่เขาเนี่ยเราผสม แม่เขาเป็นควายแคระเผือกตัวแรก เราได้ตัวแรกเมื่อปี 2548 นะครับ หลังจากนั้นเราก็ผสมมาเรื่อยๆจนได้ข้าวเหนียว แล้วก็ใช้ข้าวเหนียวเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เราเลี้ยงควายมาทั้งหมด 19 ปีนะครับ ตั้งแต่ควายแคระเราพัฒนามาเรื่อยๆ ตอนนี้ที่ฟาร์มของเรามีควายแคระอยู่ 67 ตัวนะครับ มีแม่พันธุ์อยู่ 47 แม่นะครับ แล้วก็ใช้ข้าวเหนียวเป็นพ่อพันธุ์เป็นหลัก หลายคนก็ถามอีกว่าลูกที่เราขายเราขายยังไงนะครับถ้าเป็นควายแคระเผือกนะครับ ตัวเมียราคาเริ่มต้นที่ 250,000 บาท นะครับ ถ้าเป็นตัวผู้เผือกนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 350,000 บาท ปีนี้เรามียอดจองทั้งหมด 90 กว่าตัวนะครับ เราเพิ่งได้แค่ 33 ตัว เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าถ้าเราจะเลี้ยงควายให้ยั่งยืนนะครับ ตอนนี้ผมแนะนำนะครับว่าควายแคระน่าจะเป็นควาย เป็นอาชีพเกษตรที่ยั่งยืนที่สุด เพราะว่า เราไม่ได้มียอดจองเฉพาะภายในประเทศนะครับ ต่างประเทศก็อยากได้ควายเราไป แต่ทีนี้ในเมื่อบ้านเรายังไม่พอจำหน่ายเราก็ยังไม่ส่ง มีแต่ให้เวียดนามไป1คู่นะครับ ไปอยู่ที่สวนสัตว์เปิดของเวียดนาม นอกนั้นควายแคระตอนนี้ก็คือจะอยู่ในประเทศไทย ดู
นี่ครับสุดหล่อมาแล้ว
เฮงเฮงสวัสดีนะครับเฮงเฮงสวัสดีลูก สวัสดีลูกเฮง เฮงสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือครับทีมงาน
รอรอลูกรอรอ สวัสดีนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าน้องเฮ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 งอยู่ที่บ้านเลขที่ 738 739 หมู่ 8 นะครับ บ้านหนองแวง จังหวัดมหาสารคาม สังกัดพิมพาหมอเศรษฐีฟาร์มของเฮียแมนซอหยวนนะครับ ค่าผสมก็อยู่ที่ 3,000 บาทผสมจริง ถ้าเป็นโดสก็ 12 โดส 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ เฮงเฮงนี้มีดีกรีอยู่ที่ 6 แชมป์ 6 สนามนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ Facebook ของเฮียแมนซอหยวนกล้าท้าลองกล้าฝ่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เฮงๆขี่ได้ไหมนะสุดหล่อของลุงขี่ควายได้ไหมครับ
ขี่เลยขี่เลยแฮร์รี่ขี่เลยลูก แฮร์รี่ขึ้นเลยลูก
อ้าว
จูงกลับเลยไปเลยครับ
นี่แหละครับวิถีคนกับควายครับ
ไปเลยครับ
ขอบคุณครับเฮงเฮง
ลูกชายลูกชาย ลูกชายเจ้าของครับ
ถ้าท่านเห็นคุณพ่อคุณแม่ของ แฮร์รี่นี่จะรู้ว่าโอ้โห ระดับพระเอกหนังนางเอกหนังเลย นะคุณแม่กำลังเดินตามนะฮะ สาวหยวน เชิญครับ
ค่ะสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็ผู้เลี้ยงควายทุกคนนะคะ คือตัวนี้จะเป็นน้องใหม่อะค่ะ ก็คือชื่อเขามงคลชัยมาจากฟาร์ม ชัยวัฒนาฟาร์มนะคะก็คือมาจากควายงามเพชรบุรีค่ะ
ชัยวัฒนา
ตัวนี้ก็คืออายุอยู่ที่ 5 ปี 4 เดือนนะคะ ก็คือตอนนี้เรามีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้ว แล้วก็มีทั้งผสมจริง ถ้าใครสนใจควายเขามงคลชัยนะคะ ก็คือเขาเอกลักษณ์เขาคือหน้าหล่อนะคะ แล้วก็เขาสวยรูปร่างสันทัดนะคะ ก็เหมือนเป็นควายใหญ่ที่ย่อขนาดลงมาให้เหลือตัวเล็กนะคะ ก็คือทุกอย่างสมส่วนหมดเลยค่ะ ถ้าใครพี่น้องคนไหนสนใจควายแคระหน้าหล่อตัวนี้ก็คือที่เพชรบุรีได้ค่ะ เขามงคลชัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กามเป็นมันๆเลย
เขามงคลชัยนะฮะควายแคระจากเมืองเพชรเอ้า เอามาเอาตัวนู้นฮะกำลังวิ่งมาเอา ข้าวตังตัวสุดท้ายฮะเดี๋ยวนะฮะเอาตัวนั้นก่อนสาวน้อยโอ้โห
โอ้ย
ข้าวตังนี่ที่20 ล้าน
สงสารเนาะ
20 ล้าน
วันนี้ข้าวตังก็มีเสื้อมาแจกบนเวทีด้วยนะครับ
เหมือนเราเลื้อยมาเลย
ครับ จะเดินทางไปให้ท่านสุไลมานครับ
วนอีกได้ไหมครับ วนอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
บิ๊กของ
ขยับอีกนิดนึง
WBC มวยโลกนะฮะให้มาแล้ว20
ขยับอีกนิดนึงครับ
ล้าน
ข้าวตังนะครับ
ขยับอีกนิดนึงครับอ๋อ
โอ้โหเดินคุกนะไม่ใช่สวัสดีอย่างเดียวนะฮะเดินคุกเข่าได้ด้วย โอ้โห
เมื่อยนั่นนะ ของ
นี่คือ
โอเคละโอเคละ
ความน่ารักของควายไทยนะครับจาก ประจวบคีรีขันธ์เอาละฮะเชิญครับ
โอเคตรงนั้นแหละครับ
สวัสดีคณะกรรมการท่านประธานทุกท่านและแขกทุกท่านนะครับผม หน่อยนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มขวัญใจควายงามปรานบุรีนะครับอันนี้น้องข้าวตังขาหมูนะครับเรา ไม่มีถ้วยรางวัลนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ่ายรายการอยู่16รายการทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ปกติกลางเดือนนี้จะไปสปป.ลาวแล้วก็พอดีทำเนียบรัฐบาลเขาปรับปรุงครับโทรไปเมื่อเช้า ก็เลยเลื่อน เป็นปลายเดือนไปนิวเม็กซิโกครับถ่ายทำ2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็จะกลับมาตอนนี้น้องก็
ไปเที่ยวต่างประเทศเลย
ของเอวินออเทนนะครับลูกชายของท่านสุไลมาน ขอซื้ออยู่ในราคา20 ล้านครับแต่ว่าไม่ขายครับเพราะว่าน้องเขาสร้าง รายได้ให้ตอนนี้มีที่เกือบ100 ไร่ครับ เงินที่น้องเขาสร้างไว้ให้นะฮะ ก็คือเราได้ใช้เงินแต่น้องไม่ได้ใช้เป็นการเอาเปรียบผมไม่เอาครับ
นี่
ยิงครับยิงครับ
ตอนนี้ก็ค่าตัวน้องก็ที่เสนอมาก็ 20 ล้าน แล้วก็มีโปรแกรมที่ว่าเขาจะเอาหาเพิ่มอีก 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ลูกของน้องข้าวตังมีอยู่ 4 ตัวนะครับ แต่ยังไม่เปิดตัวนะครับ เพราะว่าอยู่ความสูงยังไม่เกิน 50 เซนครับ เอาไว้รอเซอร์ไพรส์ทีเดียวเลยนะ ตอนนี้ก็ฝาก ตอนนี้รายการยังไม่ปิดกล้องนะครับ ก็ถ่ายทำเสร็จ 16 รายการก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ก็ฝากติดตามน้องข้าวตังขาหมูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ผมเพิ่งได้เจอตัวจริงครั้งนี้แหละ เพราะว่าติดตาม TikTok แล้วก็โอ้ทางหลายช่องทางมานานนะฮะน้องข้าวตังขาหมู
โอ้ย ลูกเอ้ย เอ็นดูเอ็นดูเหนื่อยนะน่ะ น้ำหนักก็เยอะ
มีน้ำเชื้อหรือยังฮะเสียหน่อยฮะ มีน้ำเชื้อหรือยังครับ
น้ำเชื้อผมตอนนี้ไม่มีเวลารีดเพราะว่าจองอยู่พันกว่ารอบที่แล้ว 740 ก็ไม่ถึง 2 วันหมดครับรอ 2วัน
หมดนะฮะขายตัวเท่าไหร่ฮะเสียครับ
ครับ 2,000 ครับ
2,000
แต่ว่าถ้าผสมจริง 5,000 รับประกันกี่ครั้งก็ได้ครับจนกว่าจะพอใจครับ
จนขึ้น ครับเขาขึ้นดีไหมฮะ
แต่ไม่มีเวลาครับ แต่ถ้าเกิดผมไปทุกงานถ้าใครมีตัวผมผสมให้ฟรีครับ
โอ
ถ้าใครรี้ดน้ำเชื้อได้ผมรีดแจกเลยครับ
ครับ
เพราะว่าน้องเขาให้เยอะแล้วครับ
ขอบคุณครับเสียหน่อยใจดี
แจกทุกที่ครับพอดีวันนี้ไม่มีมาครับ
ต้องยอมรับนะหัวใจเสียหน่อยนี่ไม่ธรรมดานะถ้าเป็นดรต๋องล้านที่5แล้วครับ
สี่ล้านแรกเมาแล้วใช่ไหมฮะไปต่อล้านที่ 5กลับบ้านเลย ขอบคุณมาก
ตัวสุดท้ายเอาสักก่อนดีไหมเฮ้ย เชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคณะกรรมการแล้วก็ผู้จัดงานแล้วก็
นี่เป็นโครงนางครับ
ชาวควายทุกคนนะคะ วันนี้เอาน้องโซดามาโชว์ค่ะมาโชว์ แล้ว โซดาน่าจะ เหล้ามีอยู่ค่ะอยู่เต็นท์ <laughs> พอดีน้องเขาได้ประมาณ9 เดือนค่ะ9 เดือนเพิ่งจะเข้าโรงเรียนเอาไปเข้าโรงเรียนเพิ่งมา อายุ9 เดือนนิดๆเป็นลูกพ่อข้าวเหนียวค่ะแล้วก็เป็นลูกแม่ขนมครกแม่ขนมครกนี่มาจากสปป.ลาว ค่ะข้ามมาจากฝั่งนั้นแม่เขาจะมีอัตลักษณ์พิเศษคือหูข้างเดียวนิดๆข้างหนึ่งก็สมบูรณ์แต่แข้งขาเขาก็เป็นควายแคระที่สมบูรณ์ค่ะไม่งอ ก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากติดตามด้วยนะคะเขาเป็นเพศเมียค่ะ เอาสวัสดีอีกทีลูกอย่าขายหน้านะ เพิ่งเข้าโรงเรียนมาเอาคำด้วยคำด้วย1 2 3เย้เอาตบมือให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ